ในประเภท คู่ผสมU13 ปี ระหว่างทีมบ้านทองหยอด พงษ์พิพัฒน์สมจริยา วิชญาดา นกเม้า พบกับทีมเทศบาลบ้านนา ณัฐฐาพรคำมา และธีรธรรมคำมา ลงแข่งขันในสนามทีวีคอร์ดครับ กรรมการคุณฝน
กลับมาชมการถ่ายทอดสดกันต่อนะครับกับรายการ Badbear Series 8 ครับเราจะได้ชมในประเภท Mixed Double นะครับอายุต่ำกว่า 13 ปี แล้วก็ในประเภทนี้นี่เป็นรอบแบ่งกลุ่มอยู่นะครับสำหรับคู่นี้ในการพบกันของทั้ง 2 ทีม จากทีมแรกก่อนครับจากทีมบ้านทองหยอดครับพงพิพัฒน์สมจริยาน้องออก้านะครับจับคู่กับวิทยาดานกเมานะครับน้องเซย่าจะเจอกับทางทีม เทศบาลบ้านนาครับน้องณัฐฐาพรคำมาไอริสนะครับและธีรธรรมคำมาไอทีนะครับเป็น Mixed Double อายุต่ำกว่า 13 ปี จากเทศบาลบ้านนานี่คาดว่าน่าจะเป็นพี่น้องกันนะครับ ส่วนทางของบ้านทองหยอดพงพิพัฒน์สมจริยานี่นามสกุลคุ้นมากครับรู้สึกคุณพ่อจะเป็นคุณวรพจน์นะคุณวรพจน์สมจริยาหรือเปล่าคุณออสนะที่เป็นโค้ชด้วยถ้าเป็นคุณออสนี่วรพจน์สมจริยานี่เคยได้รางวัล รู้สึกว่าจะเป็นแชมป์ในรุ่นอายุที่ World Senior ใน 2 ครั้งก่อนที่ผ่านมานะครับ
แมตช์ที่ 221 สนามที่ 16 ประเภทชายเดี่ยว U17 ปี
เรามาชมใน
ทีมบ้านทองหยอด
Mix Double กันบ้างนะครับที่เป็นเยาวชนลงมา
น้องบอส
สู้กันในแมตช์ของแบดมินตันเว็บไซต์ในรายการแบดแบร์ซีรีส์8ครับ ใส่เสื้อดำเหมือนกันก็จริงแต่เราคงจะแยกออกครับตรงนี้
ทีมบ้านทองหยอดน้องบอส
จากการวอร์มกันอยู่เท่าที่ดูแล้วนี่
พบกับทีมแกนูล่า ธลิตจุนวงศาศิลป์
ทางฝั่งของน้องออก้า
ลงแข่งขันในสนามที่ 16 แมตช์ที่ 221
นะครับน่าจะเป็นน้องที่ถนัดซ้าย นะเนี่ยชื่อข้างหลังมีนามสกุลอยู่ครับสมจริยา
ทีมบ้านทองหยอด อดิศรธาราวุฒิพบกับทีมแกโนล่าธลิตจุนวงศาศิลป์
แล้วก็ทางฝั่งของเทศบาลบ้านนาครับคู่พี่น้องครับหันหลังนี่ก็คือน้องไอที
ลงแข่งขันในสนามที่ 16 กรรมการคุณเมาลี
คนพี่ก็คือน้องผู้หญิงก็คือน้องไอริสนะครับ
แมตช์ที่ 222 สนามที่ 12 ทีมสิงห์ลานทอง
เป็นการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มเพราะฉะนั้นใช้กติกาในการแข่งขัน 30 คะแนนนะครับเกมเดียว
เกียรติศักดิ์กรทอง พบกับเอทีม
ถึง 15 คะแนนแล้วก็เปลี่ยนฝั่ง
ปัณทัศน์พลวี
ที่สำคัญไม่มีคะแนนดิวส์ด้วยนะครับ
ลงแข่งขันในสนามที่ 12 แมตช์ที่ 222 ทีมสิงห์ลานทอง เกียรติศักดิ์กรทองพบกับเอทีม ปัณทัศน์พลวี
ก็การจัดการแข่งขันครั้งนี้ของแบดมินตันแบดแบร์ซีรีส์8 ก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะครับ
ลงแข่งขันในสนามที่ 12 กรรมการคุณอาร์ม
ก็มีโยเน็กไทยแลนด์นะครับแบรนด์แบดมินตันระดับโลกครับที่สนับสนุนในทุกรายการของแบดแบร์
แมตช์ที่ 223 สนามที่ 7 ประเภทชายเดี่ยว U17 ปี
เซนเซแฟชั่นสปอร์ตแวร์ครับเสื้อกีฬาพิมพ์ลายล้ำสมัยเลยครับและที่สำคัญออกแบบให้ฟรีด้วยนะครับ
ทีมอิสระ ภูวราเรืองเงิน
อาริอันส์อยุธยาครับเคียงข้างทุกจังหวะชีวิตครับแล้วก็แม่มังกรซีฟู้ดครับสดจริงเรื่องปิ้งย่างครับอาหารทะเล
พบกับทีมโกและเกต นัชนนท์มณีสว่าง ลงแข่งขันในสนามที่
กลางเมืองกรุงเลย
แมตช์ที่ 223 ทีมอิสระ
แล้วก็ถ้วยรางวัลครับ RS Trophy ครับที่อยู่กับแบดแบร์มาอย่างยาวนานเลยครับ
ภูวราเรือนเงิน พบกับทีมโปและเกต
รวมถึงสนามแบดมินตันครั้งนี้ครับที่จัดการแข่งขันก็คือสนามแบดมินตันทีไทยแลนด์ย่านบางใหญ่ครับ
ณัชนนท์มณีสว่าง ลงแข่งขันในสนามที่ 7 กรรมการคุณซัน แมตช์ที่ 224 สนามที่ 2 ประเภทชายเดี่ยว U17 ปี
แล้วก็การถ่ายทอดสดสวยๆภาพสวยๆคุณภาพดีๆแบบนี้ก็จากบริษัท A-Team นะครับในการถ่ายทอดสด
ทีมสำโล อานันท์สศิธนปาลกุล พบกับเอทีม คุณเลวิต
นานๆจะได้ชมในเยาวชนก็คือรุ่นต่ำกว่า 13 ปีนะผมไม่ค่อยมีโอกาสได้ดูเยาวชนแข่งขันกันสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเวลาแข่งขันนี่ถ้าเกิดเป็นรายการเก็บคะแนนของสมาคมด้วยมันจะทับซ้อนกับรายการที่ผมต้องบรรยายที่ True Vision นะครับก็เลยไม่ค่อยมีโอกาสได้ชมวันนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีเลยครับได้ชมนะครับ
แมตช์ที่ 224ทีมสำโล
ตอนนี้บรรดาเหล่าผู้ปกครองของน้องๆก็เริ่มทยอยกันมาบังกล้องแล้วนะครับ
อานันท์สศิธน
ขอไปนะที่ผมต้องย้ำนิดนึงเพราะว่า
ปาลกุล พบกับเอที
คืออธิบายให้ท่านผู้ชมฟังนิดนึงก่อนว่า
คุณเลวิต ลงแข่งขันในสนามที่
การถ่ายทอดสดในการแข่งขันแบดมินตันเว็บเนี่ย
2 กรรมการคุณแขก
มันถือเป็นเรื่องใหม่และถือเป็นเรื่องของการที่มี
แมตช์ที่
cost ของมีการลงทุนนะครับที่ให้มีการถ่ายทอดสดและมีการบรรยายด้วยเพราะฉะนั้น
225 สนามที่ 13 ประเภทชายเดี่ยว U17 ปี ทีม TW แบดมินตันคลับบายต้นตะวัน
ก็อยากให้ลูกหลานบุตรหลานของท่านเนี่ยได้มุมกล้องสวยๆครับในการถ่ายทอดสด
ธีรพีพรวิบูลย์ พบกับทีมบ้านเดชแบดมินตัน
นะครับได้เห็นกันชัดๆในการเล่นของบุตรหลานของท่านนะครับ
รัชชานนท์สูงสันเขต ลงแข่งขันในสนามที่
คราวนี้นี่บางท่านอาจจะยังไม่เห็นว่ากล้องถ่ายทอดสดเนี่ยมันอยู่ตรงนี้
13 แมตช์ที่ 225 ทีม TW แบดมินตันคลับบายต้นตะวัน
เห็นตรงนี้ว่างก็เลยจะมาจับจองที่เพื่อเชียร์บุตรหลานท่านเชียร์ได้ครับแต่ขอความร่วมมือในการนั่งลงแล้วเชียร์นะครับ
ธี รพีพรวิบูลย์ พบกับทีมบ้านเดชแบดมินตันรัชชานนท์สูงสันเขตลงแข่งขันในสนามที่ 3 กรรมการคุณโทมัส
เกมกำลังจะเริ่มนะครับในรอบแบ่งกลุ่มครับของ Mixed Double จากสกอร์ที่ขึ้นมาบอกเป็นประเภทชายคู่ไม่ใช่นะครับเป็นคู่ผสมนะครับเกมเริ่มแล้วครับ
แมตช์ที่ 226 สนามที่ 4 ประเภทชายเดี่ยว U17 ปี ทีมเมียนมา
โอ้ยตบมาได้ดีเหมือนจะเสียหลักแต่ว่ากดลงมาได้นะครับน้องไอที
คุณแพทริก พบกับทีมอิสระคุณเต้
ทางฝั่งของเทศบาลบ้านนาได้คะแนนแรกก่อนครับ
ลงแข่งขันในสนามที่ 4 แมตช์ที่ 226 ทีมเมียนมาคุณแพทริกพบกับทีมอิสระคุณเต้
1-0 ลูกนี้ไม่ข้ามหรือว่าหยดลงครับไม่แน่ใจ
ลงแข่งขันในสนามที่ 4 กรรมการคุณโด
หยดลงด้วยโดนขอบเน็ตแล้วลงครับ 2-0
On court 4 ทีมเมียนมา แพทริก versus ชนาทิพย์สังควัฒน์
ไล่ไปนะครับทางฝั่งบ้านทองหยอดครับ1-2อุ้ยเสียหลักลูกนี้
On court 4
เจ็บหรือเปล่าครับเสียหลักพอดี ข้อเท้าไม่ได้พลิกนะแต่ว่าสะดุดลากกับสนามไปนิดนึงครับ มาชมภาพช้าครับทางฝั่งของน้องไอริสนะครับ ตัวหลุดออกไปนอกสนามนิดนึงไม่เจ็บนะครับยังมีรอยยิ้มอยู่ โอ้เป็นท่าเดิมเลยครับเหมือนจะเสียจังหวะแต่ว่าตีอ้อมศีรษะแล้วลงด้วยครับฝั่งไอที
ประเภทเยาวชนนะครับ
4-1
ที่สมัครเร็ว10คู่แรกนะครับที่ได้รับรางวัล ทั้งอาหารเสริม
หลอกตัดมาได้ดี
เครื่องดื่ม
ไอทีตบมาออก้ารับได้
เพื่อสุขภาพและก็หลอดไฟนะครับใครที่อยู่ในสนนะครับให้มารับรางวัลได้เลยนะครับสำหรับคนที่กำลังจับตอนนี้นะครับ
เลี้ยวครอสสวยมาก โอ้ไอทีนี่ ดูชั้นเชิงไม่ธรรมดานะแต่เข้าซ้ายแล้วไอทีโอ้แต่ยังรับได้
ให้มารับรางวัลก่อนได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะประกาศตามตากล้องนะครับ
เอาสิโอ้โหเยาวชนเล่นกันนี่สนุกเลยครับ ออก้าเซย่าไอริสไอทีนะครับ
ต่อไปประเภท
ยังไงจำชื่อน้องๆเหล่านี้ไว้ครับในอนาคตนี่ขึ้นมาอยู่แถวหน้าได้แน่ๆครับ
คู่ผสม U13 ปีนะครับ แมตช์ที่ 227 สนามที่
ออก้าเสิร์ฟ
14 ทีมบ้านทองหยอด
ตัดเสิร์ฟสวยมากครับลูกนี้ไอริส
ปันทิตาจุลวงศาสิน ชิติสันวงวิสุทธิกุล
เบี่ยงโฟร์แฮนด์ไปลงครึ่งคอร์ตนะครับยังนำอยู่ครับเป็น
พบกับทีมทีไทยแลนด์
5-2 ไอทีจะเสิร์ฟ
จุนหงกง นิธิการอิสโลไทยกุล ลงแข่งขันในสนามที่ 14 แมตช์ที่ 227ทีมบ้านทองหยอด
ถ้าดูจากรูปร่างเนี่ยทางฝั่งบ้านทองหยอดดูเหมือนได้เปรียบมากกว่านะเพราะดูส่วนสูงแล้วดูตัวสูงกว่าทางฝั่งของเทศบาลบ้านนานะครับ
ปันทิตาจุลวงศาสิน ชิติสันวงวิสุทธิกุล พบกับทีมทีไทยแลนด์จุนหงกง
แต่คะแนนเป็นเทศบาลบ้านนานำอยู่ครับ
นิธิการอิสโลไทยกุล
ออก้ายังผิดพลาดลูกนี้ตัดเสิร์ฟกระแทกติดเน็ตไป
ลงแข่งขันในสนามที่ 14 กรรมการคุณโอ๊ต
นี่ครับที่เห็นอยู่ครับวรพจน์สมจริยาครับโค้ชออชครับที่ยืนอยู่ท้ายคอร์ต ตอนนี้คะแนนตามถือว่าเยอะนะ
ขอเชิญตากล้อง
ถ้าคะแนนตามแบบนี้เอาจริงๆนะผมเรียนท่านผู้ชมตรงๆเลยว่าถือว่าคะแนนออกมาถือว่าพลิกล็อกนะเพราะว่าดูแล้วดูทรงการเล่นนี่ทางฝั่งดูทีมบ้านทองหยอดอาจจะดูว่า
ขอเชิญน้องออสนะครับ ที่บริเวณคอร์ตหมายเลข 10 5 หน่อยครับ
ถ้าดูจากรูปร่างนะอาจจะดูว่าดูเหนือกว่า
โค้ชหลังทาง10ครับโค้ชหลังคอ 10ครับตอนนี้
แต่ตอนนี้คะแนนตามนะครับ
กล้องถ่ายทอดสดอยู่ครับ
ไล่อยู่ครับ
ถ่ายทอดสดอยู่ โค้ชครับโค้ช
4-8 ครับ ต้องพยายามอธิบายนี่ครับทีมงานพยายามอธิบายให้โค้ชออสเข้าใจอยู่เพราะว่า อันนี้ไม่ใช่รายการของสมาคมนะครับก็เลย โค้ชนี่เราเลยไม่ได้มีเก้าอี้ให้แต่ตอนนี้เราจัดเก้าอี้ให้แล้วนะครับส่วน ท่านผู้ชมท่านอื่นนี่ต้องดูนิดนึงครับนี่น้องจากทีมอะไรไม่รู้ เจ้าหน้าที่บอกว่าตรงนี้มีกล้องอยู่อย่าบังน้องเลยยกนิ้วโป้งให้เลย
แมตช์ที่ 231 ประเภทคู่ผสมU13 ปี
โกรธผู้บรรยายนะ
ทีมบ้านทองหยอดณภัทรกิติพิมล
7-8ครับไล่มาจะทันละ
ภัคณัฐอัศวัฒน์พงโชติพบกับเอทีม
สามลูกนี้แป๊กครับ เข้ามามือซ้ายกดไปสบายๆ
ธนเศรษฐ์วรณไพศาล
แล้วก็ตามมาทันครับสำหรับน้องสองคนจากบ้านทองหยอด
ปันทิตาบุญ ณภัทรกิติพิมลภัคณัฐอัศวัชพงโชติพบกับเอทีม
ลูกนี้พยายามจะงัดเปลี่ยนทางแต่ว่าโดนขอบ
ธนเศรษฐ์วรณไพศาล
แร็กเก็ตแล้วก็ออกข้างไปเยอะครับโดนทางฝั่งของบ้านทองหยอดแซงขึ้นนำครับ 9-8
ปันทิตาบุญเตี้ย ลงแข่งขันในสนามที่ 5 กรรมการคุณโต
ออก้ากับเซย่านะครับ ไอทีพักแบ็คแฮนด์ลูกนี้เบาไปนิดนึง10-8แล้วนะครับ รับได้แต่ว่าบางยังน้ำหนักยังขาดมืออยู่ครับ 11-8 อ๋อถ้าเป็นเยาวชนนี่ผมขออภัยครับผมต้องกลับมาดูกติกาอีกครั้งหนึ่งถ้าเป็นเยาวชนในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยจะเล่นกัน2เกมนะครับ21คะแนนไม่มีดิวนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ 11-8 ก็จะเข้าช่วง interval ก็ต้องเหนื่อยกันนิดนึงนะครับสำหรับทีมงานนะครับที่ดูแลในทีวีคอร์ดอยู่เพราะว่าเราประกาศแล้วก็จริงแต่เสียงในสนามค่อนข้างจะดังนะครับ บางท่านก็จะยังไม่ได้ยินนะครับ ว่าคอร์ดที่10เนี่ยคือทีวีคอร์ดแล้วนี่คือมุมกล้องที่ อยู่ที่ทีวีคอร์ดนะครับเพราะฉะนั้นด้านท้ายคอร์ดทางฝั่งเนี้ย ที่น้องออก้ากับน้องเซย่าอยู่เนี่ยถ้าเกิดจะเชียร์ขอให้นั่งนะครับถ้ายืนแล้วมันจะบังมุมกล้อง ตบมาได้ดีครับตบแม่นลูกนี้พยายามเบี่ยงตัวรับแล้วครับเซย่าแต่ว่ารับไม่ได้ ไล่มาครับทางฝั่งเทศบาลบ้านนา เป็นทางฝั่งของบ้านทองหยอดได้คะแนนครับ 12-9เซย่าตบไปแต่ทางฝั่งของไอริสรับได้ ลูกนี้คว้าไม่ถึงไอทีแต่ว่าไอริสยังแก้มาได้แล้วโอ้โห ไอริสเซฟกลับมาพลาดแล้วครับแต่ปรากฏว่าเซย่ากดติดเน็ตไปเองครับ 10-12 ครับ อ้าวพยายามจะหลอกเสิร์ฟสั้นแต่ว่าเสิร์ฟพลาดครับไอที 13-10โอ้ย้ำให้อยู่แต่ว่ายังไม่อยู่โอ้โห ลูกนี้เซย่าเหนียวครับ จังหวะที่ไอทีกดลองชมภาพช้าครับนี่ครับ ย่อนะครับและโดนแร็กเก็ตครับ ไปสะกิดเน็ตด้วย 14-10
ทีมเจเจ คุณเกสรคุณเชษ
ทันไหมไอริสไม่ทันครับขยับช้าไปหน่อย
พบกับทีมรักกันดีตีกันเอง คุณอีคคิวซังคุณตาต้า ลงแข่งขันในสนามที่
15-10 ครับ เซย่าเสิร์ฟ
8 แมตช์ที่ 213 ทีมเจเจ
หน้าเน็ตแล้วเสียเปรียบครับ
คุณเกสรคุณเชษ
ล้มตัวรับแล้วลูกนี้คุมน้ำหนักมือไม่ได้ครับลูกลอยอยู่หน้าเน็ต
พบกับทีมรักกันดีตีกันเอง กรรมการคุณกฤษ
จากรายการแบดเว็บที่มีการแข่งขัน มาอย่างยาวนานนะนี่ถือว่าเป็นมิติใหม่ที่ในช่วง 3-4 ปีมานี้ BADBEAR THAILAND LEAGUE แบดแบร์แบดมินตันกรุ๊ปทำให้เกิดมิติใหม่ของแบดวงการเว็บนะครับก็คือมีการถ่ายทอดสดด้วยคุณภาพดีๆเลยครับรวมถึงมีการบรรยายด้วยนะครับ มาชมกันต่อเลยครับยังนำอยู่ครับ 17-11 ครับบ้านทองหยอด กีฬาแบดมินตันตอนนี้ในบ้านเรากำลังบูมเลยนะกลับมาตื่นเต้นกระเตื้องขึ้นเยอะเนื่องจากน้องวิวกุลวุฒิวิทิตสารไปคว้าเหรียญเงินในโอลิมปิกเกมส์ปีล่าสุดที่กรุงปารีสมาได้นะครับประเทศฝรั่งเศส แพ้กับวิกเตอร์แอ็กเซลเซนที่คว้าเหรียญทองไป วิวกุลวุฒินี่แชมป์โลกก็ได้มาแล้วครับเหรียญเงินโอลิมปิกก็ได้แล้ว ครั้งหน้าเขาบอกเลยเขาจะคว้าเหรียญทองนะครับ คะแนนตอนนี้บ้านทองหยอดนำห่างออกไปครับ 19-11 แล้ว สวนไปลงหรือเปล่าไอริสทำมือเหมือนกับผายมือว่าออกครับ พยายามจะไล่อยู่ครับเทศบาลบ้านนา 12-19 ต้องเล็ดครับเสิร์ฟใหม่ ไอทีเสิร์ฟ สูงไปโอ้โหไอทีเสิร์ฟสูงแล้วปั่นเยอะเสิร์ฟปั่นมาด้วย เซย่ายับติดเน็ตไปเอง ยังไงครับยังออกข้างอยู่ยังขึ้นแท่นขึ้น game point ไม่ได้ครับทางฝั่งบ้านทองหยอด 14-19 บ้านนาไล่มา โอ้ลูกนี้โผล่ช้าไปนิดนึงครับไอที
แมตช์ที่ 216 สนามที่
โดนทางฝั่งของเซย่าเปลี่ยนทางนะครับ6 game point ครับของทางทีมบ้านทองหยอดครับ
1 รีแมตช์ที่ 216 นะครับประเภทคู่มือ X
ใน Mix Double อายุต่ำกว่า 13 ปีนะครับ
ทีมเลเวลกรุ๊ป คุณเบิร์ตคุณซัน พบกับทีมวินยูนิตี้คุณธานี คุณเฟิร์ส
ปิดเลยไหม
ลงแข่งขันในสนามที่ 1 แมตช์ที่ 216 ทีมเลเวลกรุ๊ป
หมาท้ายขอดลูกนี้คว้าไป ไอทีกระตุกมา ไอริสหยอดตรงข้างหน้า
คุณเบิร์ตคุณซัน
ออก้าเข้าไปแยบแบ็คแฮนด์
พบกับทีมวินยูนิตี้ คุณธานีคุณเฟิร์ส
แลรี่ดู แลรี่คะแนนนี้สวยโอ้โหแต่ปรากฏว่าเซย่ากระตุกจังหวะ2ครับครอสไปท้ายคอร์ตแล้วก็ปิดเกมแรกได้ก่อนนะครับทางฝั่งของบ้านทองหยอดครับ
ลงแข่งขันในสนามที่ 1 กรรมการคุณต้อม
21-14 ครับ
แมตช์ที่ 232 ประเภทคู่ผสม U13 ปี สปิริตบายมณีพงษ์แอดเฟิร์ส คุณนินบัต คุณรัตนวดี พบกับทีมพีไทยแลนด์ คุณส้มซ่า
มาชมกันในเกมที่ 2 ครับเกมแรกบ้านทองหยอดได้ก่อนนะเปิดต้นเกมมาอาจจะไม่ดีนะครับโดนเทศบาลบ้านนานำไปเยอะแต่สุดท้ายก็ดึงเกมกลับมาได้แล้วก็ได้เกมแรกไป
คุณเจ้าคุณ ลงแข่งขันในสนามที่ 9 แมตช์ที่ 232ทีมสปิริตบายมณีพงษ์แอดเฟิร์ส
เดี๋ยวมาดูเกม 2 กันครับ
เทพนาทีหานพินโย รัตนวดีแจ้งยุบล
เซย่าหลอกตัดแต่สูงนิดนึง
พบกับทีมทีไทยแลนด์
ไอริสถอยมากดลงไปตรงกลางครับออก้าเสิร์ฟมาโดนไม้หรือเปล่า
คุณลินีภูลสวัสดิ์ นพคุณศรีบุญช่วย ลงแข่งขันในสนามที่
ไม่โดนนะครับแล้วออก้าเข้ามาจะยับลูกนี้ติดเน็ตไป 1เท่ากัน
9 กรรมการคุณอาทิตย์
อ้อหลงออก้าตัดเสิร์ฟเสร็จปุ๊บขยับขึ้นมาตรงตัวทีโดนทางฝั่งไอริสเลี้ยวออกห่างตัวครับนำครับเทศบาลบ้านนา2-1ไม้3ไม่ดีครับเลยโดนทางฝั่งของเซย่าซ้ำลงมาเลย2เท่านะครับ โอ้ยเหมือนจะออกแต่ว่ารับมาแล้วอ่ะแต่ยังไงไอริสก็ยังตบติดเน็ตอยู่ดีครับลูกนี้ ต้นเกมคะแนนยังเบียดกันอยู่นะครับ ขยับมาช้าก็เลยล็อกข้อมือลูกนี้ไม่เข้ามาในสนามครับปรึกษากันแล้วครับสองพี่น้องไอริสและไอที
เจ้าของรถโตโยต้าฮอนกฮูกบอใบไม้ 815 กรุงเทพมหานครนะครับ อีกครั้งนะครับ ท่านเจ้าของรถ โตโยต้าหมายเลขทะเบียนฮอนกฮูกบอใบไม้
ลูกนี้ตบเข้ามาตรงกลางเลยครับออก้าเข้าจุดเกรงใจครับ
815 กรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้มาขยับรถของท่านตอนนี้เลยนะครับ ท่านเจ้าของรถฮอนกฮูกบอใบไม้ 815 กรุงเทพมหานครนะครับ ตอนนี้มีรถหลายคัน
แบดแบร์ซีรีส์ 8ครั้งนี้นี่
ไม่สามารถขยับรถออกได้แล้วนะครับ
นักกีฬาเยาวชน ให้การตอบรับดีจริงๆนะครับแล้วก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมากครับ
ขอให้ท่านมาขยับรถของท่านตอนนี้ด่วนเลยนะครับ
มีหลากหลายมือเลยนะมีทั้งเดี่ยวแล้วมีทั้ง mix ลูกนี้ตบเข้าซอกโฟมาแม่นครับยกแร็กเก็ตไม่ทันครับไอที โอ้โหลูกนี้ ตบแบบยาวๆไม่ได้กดลูกลงแต่ว่าทางไอทีก็ยังรับพลาดอยู่ครับ โดนนำออกไปเป็น7-2แล้วครับต้องเบรกเกมทางฝั่งบ้านทองหยอดหน่อยครับเทศบาลบ้านนา เสิร์ฟสั้นไปเองครับเซย่า จะแก้เกมต้านเกมบุกทางฝั่งบ้านทองหยอดยังไงดีเพราะตอนนี้เกม2รู้สึกเปิดรับเยอะไปนิดนึงครับทางฝั่งเทศบาลบ้านนาน้องทั้งสองคน โอ้ยเจตนาดีมากแต่แรงไปนิดเดียวไอเดียดีจริงครับโอ้น้องๆสมัยนี้เล่นแบดมินตันแล้วต้องบอกว่าไอเดียดีจริง แล้วก็กล้าเล่นด้วยนะครับ
แมตช์ที่ 233 สนามที่ 3
ช้าไปอีกแล้วครับ จะกดลูกนี้แล้วโดนขอบแร็กเก็ตไม่ข้าม
ประเภทคู่ผสม U13 ปี
ห่างออกไปอีกเป็น 10-3 เลย
SISB Unimax ธนินเกียรติศรีชาติ กันธิกาอินถา พบกับทีมบ้านทองหยอดบอยคลับ ลัทธีรัตนะ สว่างโชติ นครินทร์พรเกษมสุข ลงแข่งขันในสนามที่ 3 แมตช์ที่ 233 SISB Unimax
โอ้หยอดแก้ดีมากแต่ทางฝั่งของเซย่ามาแล้วกดลูกนี้ ไอทีก็หลบสิครับรออะไร
ธนินเกียรติ
เอามาชมภาพช้าครับ ไอทีไปแล้วงัดแบ็คแฮนด์แป๊กไอทีหลบสิครับ ถ้าไม่หลบนี่ผมจะเอาหัวโขกเลยโมงข้ามไปเลยครับ
ลัทธีรัตนสว่างโชติ
นำอยู่นะครับบ้านทองหยอด 11-3
นครินทร์พรเกษมสุข ลงแข่งขันในสนามที่ 3 กรรมการคุณเอส
มาชมกันต่อครับเกมกำลังสนุกเลยครับตอนนี้ถึงแม้คะแนนทางฝั่งเทศบาลบ้านนาจะตามอยู่ค่อนข้างเยอะแต่ว่าต้องชื่นชมจิตใจน้องทั้งสองคนนะทั้งไอริสและไอทีเลยนะสองพี่น้องจากทีมนี้ต้องบอกว่าสู้จริงๆครับ เห็นเยาวชนแบบว่าสนุกสนานกับกีฬาแบบนี้แล้วรู้สึกดีใจแทนผู้ปกครองด้วยนะครับ ดีว่าเอาเวลาไปทำอย่างอื่นที่มันไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับ สำคัญด้วยว่ากีฬาเนี่ยทำให้เยาวชนห่างไกลยาเสพติดนะครับ 13-3 ครับห่าง10คะแนน
แมตช์ที่ 235 สนามที่ 11 ประเภทคู่ผสมอยู่
ตัดเสิร์ฟเสียไปอีกครับทางฝั่งของไอริส
15 ปี ทีม New Athlete NP Academy ธนกรผู้สุวรรณวิจิตร นาราดวงจันทร์ พบกับทีม Unity and Lavin นิเวศตันติสถาพร อัญญลินโชติวีรสถานนท์ ลงแข่งขันในสนามที่ 11 แมตช์ที่ 235 ทีม New Athlete NP Academy ธนกรผู้สุวรรณวิจิตร นาราดวงจันทร์ พบกับทีม Unity and Lavin นิเวศตันติสราพร อัญญลินโชติวีรสถานนท์ ลงแข่งขันในสนามที่ 11 กรรมการคุณอาร์ต
คะแนนค่อนข้างห่างนะครับตอนนี้
ขอเชิญทีมลัคกี้พูคุณเซียนคุณแววนะครับ
โอ้โหยังรับไปได้อีกแต่ว่ายังดีที่ไอทีไม่เผลอนะครับ
standby ที่คอร์ตหมายเลข 10 ตอนนี้ครับ
ก็ซ้ำลงไปจากตรงตัวทีได้เลยครับ
คุณเซียนคุณแววครับ
โอ้ยโดนครอสมาลูกนี้ใส่ตรงไปแล้วไปเข้าหน้าไม้โฟของทางออก้าพอดีครับ
และขอเชิญทีมเทคออฟอุตภเปานะครับ คุณต้อมคุณอ้อนะครับ
ออก้ารออยู่แล้วครับเลยโฟแฮนด์สาดครอสไปได้เลย
ขอเชิญที่สนาม 10 พร้อมอุปกรณ์เลยนะครับ ขอเชิญทีมลัคกี้พูแบดมินตันคุณเซียน คุณแวว ทีมเทคออฟอุตภเปานะครับ คุณต้อมคุณอ้อนะครับ ขอให้มาเตรียมตัว
17-5 นะครับ
พร้อมอุปกรณ์ที่ตรงบ้ริเวณสนาม 10 ได้เลยนะครับ
โอ ยพยายามจะย่อตัวแล้วกดตรงไปก็ยังติดเน็ตครับ
คุณเซียนคุณแววนะครับเอาอุปกรณ์มาด้วยนะครับคุณแววเดินตัวเบามาเลยคุณแววใช้สามีตลอด
เสิร์ฟได้ดีครับออก้า เปลี่ยนทางเบี่ยงออกมาได้ดีจริงทางฝั่งของไอริสเนี่ยรอหน้าไม้โฟร์แฮนด์อยู่นะครับแต่ทางเซย่านี่เห็นครับเลยตบเบี่ยงไปทางแบ็คแฮนด์ เข้าซ้ายอีกแล้ว
คุณเซียนคุณแววนะครับ
ต้องยกลูกครับโดนบีบให้ยก
แล้วก็ทีมเทคออฟนะครับ
ไอทีออกมาแล้วกดเอา
คุณต๊อบคุณอ้อนะครับ
ตบลูกนี้ไปต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้หนักเท่าไหร่แต่ว่าเซย่าพลาดเองครับสวิงลูกไม่โดนลูกนะครับ
ขอเชิญที่คอร์ตหมายเลข10ตอนนี้นะครับ
แมตช์ที่ 237 สนามที่
เล็ดนะครับต้องเสิร์ฟใหม่ครับทางฝั่งของออก้าบอกยังไม่พร้อม
6 ประเภทคู่ผสม U15 ปี ทีมอิสระเดอะทรีขับ ทีพัฒน์กิติศรีปัญญา พิชยดาอยู่ประเสริฐ พบกับเอทีม
โดนหยอดทิ้งไว้
รณยศแซ่โอ
ดีหรือเปล่า
พัชรพร โพตะแบ
ดีครับลูกนี้ทางฝั่งออก้าเหมือนจะคืนลูกหรือยังไงเอาออกครับ
ลงแข่งขันในสนามที่ 6 แมตช์ที่ 237ทีมอิสระเดอะทรีขับ
ถ้าออกก็เป็น 14 match point เลย
ทีพัฒน์กิติศรีปัญญา พิชยดาอยู่ประเสริฐ พบกับเอที
อ้าวโผล่มาแบ็คแฮนด์ลูกนี้ช้าเกินไปแล้วครับเกม 2 นี้ต้องบอกว่าคะแนนขาดนะครับทางฝั่งของทีมบ้านทองหยอด
รณยศแซ่โอ พัชรพรโพตะแบ ลงแข่งขันในสนามที่ 6 กรรมการคุณตั้มตั้ม
ต้องบอกว่าดึงรูปเกมตัวเองกลับมาได้แล้วก็เอาชนะไป 21-6 เลยครับนี่เป็นแมตช์แรกของรอบแบ่งกลุ่มของประเภทนี้นะครับ Mixed Double อายุต่ำกว่า 13 ปี เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับแล้วเดี๋ยวรอชมกันในคู่ต่อไปของทีวีคอร์ดครับ
ขอเชิญกรรมการคุณบิวครับ กรรมการคุณบิว ครับขอเชิญครับ ขอเชิญคุณเซียนคุณแววครับที่หน้าโต๊ะตอนนี้เลยครับ ที่หน้าโต๊ะกรรมการตอนนี้ครับ พร้อมกับทีมเทคออฟอู่ตะเภานะครับ คุณต้องคุณอ้อครับ ขอเชิญที่หน้าโต๊ะตอนนี้ครับ
ขอให้กรรมการนะครับควบคุมเวลาในการอบอุ่นร่างกายในสนามด้วยนะครับ